สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึง15กุมภาพันธ์2569นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นการพยากรณ์ดวงด้วยพลังงานไพ่คู่บุญกันก่อนนะคะพลังงานไพ่มีความแม่นยำมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังในตัวไพ่เองนะคะ ท่านจะตั้งจิตอธิษฐานขณะที่อาจารย์สับไพ่ได้นะคะและถ้าอะไรเป็นเรื่องดีๆที่เปิดขึ้นมาขอให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นสำเร็จโดยเร็วนะคะ เรามาดูกันนะคะพลังงานไพ่จะอ่านเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างค่ะ ไพ่ประจำตัวท่านได้ข่าวสารดี ข่าวสารข้อมูลนะ เป็นข่าวดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นข่าวในเรื่องของความรักก็ได้การงานการเงินนะข่าวดีนะคะสื่อสารหมายเลข20ดูไพ่ขยายเลยค่ะโอ้โหเนี่ย ท่านอยากเดินทางไกลไหมข่าวดีการเดินทางไกลก็ได้เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศท่านได้ไปเดินเรื่องเอกสารนะคะวีซ่าผ่านหรือรอคนทางไกล ท่านก็จะได้เจอกันกับเขาคนนั้นเขาคนนั้นกำลังเดินทางมาหาท่านก็แปลแบบนั้นได้ หรือไพ่ใบนี้อยู่ตำแหน่งการเงินมันแปลว่า ท่านจะทำมาหากินทำมาค้าคล่องเงินทองไหลมาเทมา4 6คู่ธาตุน้ำเข้ามาก้อนใหญ่ๆนะหลายแสนหลายล้านก็ว่ากันไปแล้วแต่พื้นดวงเดิมเหมือนกันนะคะ แต่รู้แน่ๆว่าท่านมีโชคแน่นอนไพ่ใบนี้หรือเสี่ยงโชคจากเลขทะเบียนรถก็จะได้โชคหรือไพ่46ก็ให้โชคกับท่านก็ได้นะ พลังงานโชคลาภ46คู่ธาตุน้ำคู่เงินก้อนโตในตำแหน่งการเงินเลยนะคะ โอ้โหท่านจะมีความสุขจริงๆค่ะ นะไพ่บอกศึกษาหาความสุขท่านจะมีความสุข ในเรื่องของการเจรจาการทำข้อตกลง กับคู่ค้าคู่สัญญาก็จะได้รับความสำเร็จนะคะ พลังงานใบถัดไปในตำแหน่งพันธุ บ้านครอบครัวนะคะ ในตำแหน่งพันธุบ้านครอบครัวท่านในไพ่ หมายเลข15ช่วงชีวิตที่ดีขึ้น เป็นภาพคนเข้าพิธีครอบเศียร นะอาจจะแปลว่าท่านมีเกณฑ์ไปไหว้ครูก็ได้นะครอบเศียร หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ท่านเป็นคนมี จิตใจดีจิตใจอ่อนโยนเป็นคนกตัญญูรู้คุณบุพการีพ่อแม่ นะ อาจจะไม่ได้หมายถึงการครอบเศียรเสมอไปนะคะมันแปลได้หลายเรื่องเหมือนกันแต่รู้แต่ว่าท่านเนี่ยอ่อนโยน สุภาพ การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวรักใคร่กันดีและก็รักใคร่ในตัวท่านเป็นการส่งเสริมเป็นการเหมือนกับพ่อแม่ให้ศีลให้พรกับท่านก็ได้แบบเนี้ยพลังงานไพ่หมายเลข15คู่มิตรใหญ่ซะด้วยชีวิตท่านจะดีขึ้นเพราะไพ่บอกว่าช่วงชีวิตที่จะดีขึ้นแล้ว เติบโตในทางการงานเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะหรือการเงินเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนที่อ่านมานั่นแหละค่ะ พลังงานใบถัดไป ในตำแหน่งลูกน้องบริวารท่านจะ ได้ลูกน้องดีที่เชื่อใจได้ไพ่บอกสนิทใจหมายเลข22ได้ลูกน้องดีหรือมีบุตรก็ได้บุตรดี หรือใครต้องการลูกฝาแฝด ก็มีเกณฑ์ได้ก็ได้นะคะ เป็นคนคู่นะคะประมาณนั้นได้แต่รู้แต่ว่าท่านมีไอเดียความคิดอะไรที่จะทำอะไรแปลกแหวกในแนวกว่าคนอื่นเกิดขึ้นในปักนี้ได้และก็สำเร็จซะด้วย โอ้โหไพ่ ไม่มีศัตรูนะคะไพ่วันนี้บ่งบอกถึงเทวดาอารักษ์ รุกขเทวดาปกปักรักษาหมายเลข16ค่ะร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะท่านได้ไพ่ หมายเลข54กำเนิดนะคะเนี่ย ท่านมีคู่ก็แปลว่าเป็นคู่ที่จะ อยู่ด้วยกันมีลูก เต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็ได้มีเกณฑ์ที่จะ มีลูกมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะในตำแหน่งคู่ของท่านอ่ะใครปรารถนาเรื่องการตั้งครรภ์จะตั้งครรภ์นะ หรือความรักเป็นความรักที่เขาเรียกว่าให้เด็กขึ้นมามันเป็นความรักที่มัน ความสดใสก็แล้วกันเป็นความรักที่คนของคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่าความรักมันสดใสมันมีชีวิตชีวามันไม่น่าเบื่อนั่นเองนะคะมันเหมือนเป็นการเติมความสุขให้ท่านอยู่ได้ตลอดเวลา พลังงานความรักเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถทำให้คนเนี่ย มีความสุขมี passion ในการ ทำงานในการสร้างตัวตน ในการอยู่สังคมแล้ว มันมีความสุขนี่มันมีพลังงานจริงๆนะคะ โอ้โหไพ่พระพิฆเนศขึ้นมานะ หมายเลข36ค่ะมีโชคลาภจากองค์พระพิฆเนศได้ขอพรได้สุขภาพท่านแข็งแรงค่ะ ในตำแหน่งสุภะ พญานาคให้โชคได้อีกต่างหากนะคะมีโชคลาภเข้ามานะคะหมายเลข26แล้วก็ ดวงท่านกำลัง รอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งท่านได้ มีการผลักดันโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมผลักดัน support หรือท่านกำลังคิดเรื่องของการ เดินทางเนี่ยที่บอกนะเนี่ยก็ได้ไปเหมือนกันค่ะจากที่เอ้ยตอนแรกคิดว่า fail ละไม่ได้ละ รอแล้วรออีกก็ไม่ได้ ปักนี้ได้ไปสำเร็จได้ด้วยเหมือนกันรออะไรก็สำเร็จค่ะ ขึ้นจุดสูงสุด เนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย นะ ขึ้นสู่จุดสูงสุด เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งงานการมั่นคงหรือท่านทำธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสปังร่ำรวยนะเพราะหมายเลข19คือหมายเลขพลิกชีวิตนะ มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆค่ะให้บอกว่าพื้นที่แห่งความมั่งคั่งนะคะ และอยู่ในตำแหน่งโชคลาภด้วยเลขที่บ้านให้โชคได้นะคะ ไพ่สรุป โอ้โหเทพ พระจันทร์ค่ะ52คู่ธาตุดินค่ะ ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอยู่ท่านเป็นคนดีจิตใจดีงามเทพจันทร์ ความใจดีนะความดีงามความมีสัมมาคารวะทุกอย่างเนี่ยมันผลักดันให้ ดวงท่านน่ะ ประสบความสำเร็จ นะคะและ ด้วยความมุ่งมั่นของท่านด้วยความ ที่กระตือรือร้นในเรื่องงานด้วยนะคะท่านไม่ได้เป็นคนขี้เกียจนะคะไพ่แบบนี้ขยัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความเพียรพยายามความขยันและการศึกษาหาความ รู้เพิ่มเติมของท่านอยู่ตลอดเวลา การมีน้ำใจให้คนอื่นนะคะ ในภพสหชาท่านจะเสริมความสุขเติมความสุขให้คนอื่นให้กับตัวตนของเราด้วยสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะมันจึงเป็นปัจจัยทำให้ชีวิตชาวราศีมีนได้รับความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนั่นเองค่ะต่อด้วยดวงความรักกันนะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ความวุ่นวาย คิดถึงใครบางคน จะได้ข่าวดีในสิ่งที่ตัวเองรอนะคะ The Magician สัญลักษณ์ของ ดาวพุธดาวเมอร์คิวรีนะคะท่านรอใครบางคนแหละยืนรออยู่เนี่ย เขาจะมาหรือยังนะอะไรประมาณนี้นะคะแต่ไพ่หมายเลข1 The Magician คือข่าวดีค่ะ คนนั้น จะติดต่อมาหาท่านแล้วถ้าบล็อกกันไม่คุยกันก็จะเปิดบล็อกอาจจะโทรมาคุยวิดีโอพอคุยกันเกิดขึ้นได้แล้วนะคะจะมีการปรับความเข้าใจกัน ความวุ่นวายจะคลี่คลายนะคะ พร้อมที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์อยู่นะคะ เพราะพลังงานของท่านเอง ก็อาจารย์ปิดไพ่นิดนึงนะคะ ก็รักและมั่นคงคืออาจารย์มองพลังงานของ ชาวมีนเนี่ยไม่เปลี่ยนใจหรอกคือรีวิวเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นคู่กันมาไม่ว่าจะเป็นทั้งคู่บุญและคู่ กรรมที่ทำร่วมกันมาก็จะต้องอยู่ ด้วยกันหรือเจอกันทุกภพทุกชาติไปอ่ะประมาณนั้นนะในเรื่องของความรัก เดี๋ยวเรามาดูเขาเลยค่ะเขาคิดยังไงกับคุณอยู่นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ พลังงานไพ่ The World ไพ่ The Fool ไพ่พระสังฆราชโอ้โหไพ่สวยมาก ถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขามั่นคงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณมาเติมเต็มความสุขให้เขาได้เขาอยู่ใกล้ชิดคุณแล้ว เขา เรียกว่ามีความคิดที่มันแปลกใหม่มีความสดนะคะ The Fool มันเป็น สิ่งที่ มันมีความสุขความร่าเริงคุณมาเติมตรงนี้ให้เขานะคะแล้วก็ไพ่พระสังฆราชเนี่ย การมีสติการมีสมาธิในการทำงานในการใช้ชีวิต เขารู้เลยว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันทำให้คนมี passion อาจารย์นึกบอกว่ามันก็มีส่วนช่วยทำให้ เราประสบความสำเร็จจากพลังงานนี้มันดึง เหนี่ยวนำสิ่งดีแล้วทำให้เรานำพาชีวิตไปได้เขาก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นว่าท่านมาเติมตรงนี้ให้เขาและเขาก็คิดว่า เขาจะมั่นคง มีความรักความซื่อสัตย์ นะฮะมีความจริงใจให้กับท่าน ขอพลังงานไพ่เพิ่มจากเขาค่ะ ความรักความดูแลการ support โอ้โหการให้เกียรติค่ะ Empress อัศวินดาบ การแสดงออกถึงความจริงจัง ในจิตใจ นะคะ ดูแล support ให้เกียรติความมั่นคงในเรื่องของความรัก และการแสดงออกแบบรวดเร็วชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองคิด และรู้สึกอย่างไรกับคุณนะเขาจะไม่ เขาเรียกว่าอ้ำอึ้งโอ้ อีโก้สูงอะไรไม่นะเขาจะแสดงออกเลยพูดเลยคิดเลยรู้สึกอะไรยังไงและที่สำคัญให้เกียรติคุณ นะคะเขาจะรักและให้เกียรติคุณยกย่องคุณ อันนี้คือพื้นฐานความรักที่สำคัญมากๆเลย ในสิ่งเหล่านี้นะคะ support อีกต่างหากเห็นไหมฮะ ราชาเหรียญThe Magician พลังงานเดียวกันขึ้นนะ จริงด้วยนะ บอกเลยว่าเขาคนนี้รักจริงรักคุณจริงๆให้ทั้งตัวและหัวใจกับคุณซื่อสัตย์กับคุณ ทุกอย่างที่เขาแสดงออกเป็นความรู้สึก เป็นความรักความปรารถนาดีที่คนคนหนึ่งมีให้กับคนคนหนึ่งด้วย พลังทั้งหมดของหัวใจเขาอะนะคะที่จะให้คุณให้คุณค่ากับคุณ และทำให้คุณเองก็ภาคภูมิใจในตัวเองที่เขาแสดงออกแบบนี้กับคุณนะคะ งั้นอาจารย์ขอไพ่สรุปฟังคุณอีกครั้ง ที่คนคนนี้ทำแบบนี้มันทำให้คุณมีความสุขความพึงพอใจ แค่ไหนอย่างไร คุณโอเคแล้วหรือยังนะคะ ไพ่สรุปนะ พลังงานเดียวกันนะคะอัศวินดาบ สามถ้วยเฉลิมฉลอง ความผูกพัน พลังงานบอกเลยว่าการชัดเจนของเขาการ เขาเรียกว่าการแสดงออกที่มัน รวดเร็วทันใจมันทำให้คุณมีความสุขว่าตัวเองมีความสำคัญเพราะฉะนั้นคุณก็จะรักและผูกพันคำว่าสิบไม้เนี่ย มันคือไพ่กอดอยู่ในอ้อมกอดในความ เชื่อมโยงเรื่องของ อนาคตนะคะข้างหน้ามีรูปบ้านนะคะการสร้างอนาคตความมั่นคงทั้งคุณและเขาจะมีร่วมกัน ตัวคุณเองยอมรับในความรักครั้งนี้นั่นเองนะคะโอเคเรามาดู ข้อความ ที่เขาอยากบอกผ่านไพ่ค่ะ คนคนนี้ อยากบอกอะไรกับคุณความรู้สึก ความเสน่หาที่เขา มีให้คุณค่ะ เขาจะบอกว่าในช่วงผ่านมาเขาเคยสับสนนะ ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์นะเขาเคยสับสนเคยไม่แน่ใจมาก่อนเหมือนกันเขาอยากจะบอกอย่างนี้นะคะ เคยหวาดระแวง ว่าคุณมีเขาคนเดียวไหมคุณมีคนอื่นหรือเปล่านะแล้วท้ายสุด เขาเข้าใจหรือยังไพ่บอกว่ายังไง เขาบอกว่าเขาเสียใจนะในสิ่งที่บางครั้งมันเคยเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามโปรดให้โอกาส นะเขาขอโอกาสจากคุณค่ะโปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะ I'm too sorry for what I did please give me a second chance นะคะเขาขอโอกาสจากคุณนะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก ก็แสดงว่าอดีตที่ผ่านมาเขาก็อาจจะทำให้คุณเสียใจหรือมีความไม่เข้าใจกันที่ผ่านมานะ เพราะฉะนั้นลึกๆในใจเขาก็อยากขอโอกาสนะในสิ่งที่มันผิดพลาดหรืออะไรไป ขอให้คุณให้อภัยและเริ่มต้นกันใหม่อะไรประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณค่ะ เขาบอกเลยเนี่ยจริงเขาเคยทำผิดกับคุณแหละแบบนี้นะเคยทำผิด เคยมีปัญหา แต่เขาบอกเลยว่าต่อไปนี้ต้องพูดคุยกันอ่ะคือมันเป็นเหมือนกับ ใจ พูดจากใจใจต่อใจ heart to heart conversation ต้องพูดจากใจ พูดคุยกันนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาอ่ะมีแรงอยู่แรงผลักดันอยู่ข้างใน ที่มีจิตใจเสน่หา ในตัวคุณอยู่แล้ว และเขาก็เหมือนรู้ด้วยเซนส์ลึกๆว่า คุณเป็นคนที่เคยรักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ Reconciliation someone from your past is returning to your life นะ ที่คุณเข้ามาในชีวิตของเขาที่พวกคุณได้รู้จักกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ่ะ มันเป็นเรื่องของบุญสัมพันธ์ เรื่องของจักรวาลนำพา เขาเชื่อในเรื่องนี้นะคะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ ไพ่ The Sun ไพ่พระสังฆราช ไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่ คิงดาบนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุดในสำรับนะ เมเจอร์ติดกันเนี่ย บ่งบอกถึงคนโสดตอนนี้ ปักเนี้ยคุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน คุณจะมีชื่อเสียงค่ะ โด่งดังก็ได้ และมีรายได้เข้ามามหาศาลได้ไพ่ The Sun นะไพ่สวยงาม นะคะ มีความมั่นคง คุณมีโอกาสที่จะ ยืนเป็นหนึ่งอะในที่ทำงานนะคะ เป็นหนึ่ง แล้วก็ ถ้าด้านความรักนะคะ คุณก็เริ่มคิดแหละไพ่สี่ถ้วย เริ่มที่อยากที่จะ มีใครสักคนเข้ามาดูแลหัวใจเหมือนกัน แต่ความรักจะต้อง มีความชัดเจนและมั่นคงจริงๆ คุณจะค่อนข้างแบบราชาดาบนะ เป็นคนที่ เชื่อมั่นในความรักที่เข้ามาแบบ จริงใจ จะไม่ใช่ แบบคบแบบฉาบฉวยนะ ถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆคนนั้นต้องมีความจริงใจให้กับคุณ มีความซื่อสัตย์ให้กับคุณ นะคะ คุณก็วางสเปคแนวความคิด ความฝันนะ เหมือนนั่งคุณคิดอะว่า คนที่เข้ามาจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ คุณถึงจะตัดสินใจ ในเรื่องของความรักได้นะคะ ถ้างั้นมาดู ว่าจะเป็นอย่างที่คุณคิดเข้ามาเนี่ย มีไหมในสเปคที่คุณตั้งเป้าไว้ ไพ่ สามไม้ สองดาบ สามเหรียญ โอ้มีแน่นอนแบบนี้นะคะไพ่ สามไม้มีการพูดคุยเจรจาสองเหรียญด้วยมันโทษทีสองดาบด้วยก็คือเป็นเรื่องของโซเชียลแน่นอนเป็นการพูดคุยไม่ว่าจะ เจอกันเพราะการพูดคุยทางแชทหรือ เจอกันเพราะเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานก็ได้การแลกเปลี่ยน ความคิดเห็น หรือเป็นการไปเจรจาเรื่องของธุรกิจเรื่องงานแล้ว เกิดความประทับใจ อัศวินเหรียญอยากที่จะเหมือนไปต่อในความสัมพันธ์ อยากที่จะพัฒนาความรักนี้ให้มันเกิดความมั่นคงเกิดขึ้น แล้วจะสมหวังไหมในเมื่อเจอคนที่ประทับใจและถูกใจนะฮะแล้วคุณจะสมหวังไหม ความรักครั้งใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ว ชาวมีนสมหวัง ไหมนะคะมาดูกันนะคะไปขึ้นราชาไม้9ดาบ10ดาบ9ไม้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเพราะว่า ถึงยังไงคนที่เข้ามาก็เหมือนที่อาจารย์บรรยายไปว่าคุณน่าจะตั้งสเปคไว้สูงเพราะฉะนั้น ยังเป็นเรื่องประเด็นที่คนเข้ามาโดยเฉพาะคนแรกนี้อาจจะทำให้คุณเสียใจได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง รอบคอบให้มากไตร่ตรองหรือ ดูกันนานๆมากกว่านะคะ แต่จริงๆแล้วไพ่ก็จะบอกอยู่แล้วว่าคุณ ระมัดระวังมีความ คุ้นคิดมีการใช้สติในการเลือกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีคนเข้ามาในแง่หวังผลประโยชน์กับคุณไม่ได้เข้ามาแบบจริงใจ คุณก็ไม่ไปต่อหรอกค่ะขอเพิ่มอีกสัก4ใบนะคะ แล้วมีใครสักคนที่จริงใจบ้างไหมที่เข้ามาพูดคุยเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ย ที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วมีความจริงใจให้กับคุณมีความรู้สึกว่ามีแนวความคิดเดียวกันที่จะสานสัมพันธ์ไปเป็นความรักที่ชัดเจนนะ ขอไพ่สรุปแล้วนะคะคนโสดนะ2ไม้Six of Pentacles The Hermit ใบสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ อาจารย์ก็ต้องพูดตามหน้าไพ่อะนะคะว่า มีเข้ามาแต่ยังไม่ได้มีใครไปถึงความชัดเจนในเรื่องของ การที่เป็นคู่รักนะคะเพราะฉะนั้นคุณยังระแวดระวัง คุณยังมีความรู้สึกบางครั้งเอ้ยอยู่คนเดียวฉันก็อยู่ได้ผมก็อยู่ได้ ผมก็มีความสุขดี นะแล้วเรื่องอะไรจะเอาความรักที่มัน ทำให้จิตใจ มันเศร้าหมองมันไม่มีความสุขเข้ามาเป็นประเด็นในชีวิตอ่ะ คุณยังคิดอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้น เนี่ยพลังงานไพ่ The Hermit กับ The Moon อ่ะมันเป็นไปในแง่นั้นจริงๆเพราะฉะนั้นสองไม้กับ Six of Pentacles จึงจะเป็นการแค่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยเฉพาะอาจจะเป็นพูดคุยในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ คือคุณแยกแยะระหว่าง ความรักที่จะเป็นความรักจริงๆหรือ แยกแยะในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของงานมากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงไม่ได้มองว่า คนโสดจะตัดสินใจแบบรวดเร็วอุ้ยพึงพอใจคนนี้ปุ๊บปั๊บไม่มีนะคะเพราะถ้าไม่ใช่คุณเห็นแล้วมันก็แค่คุยแค่งาน คุณจะ สามารถที่จะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองเก้าไม้เก้า The Hermit นะคะเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ไม่อยากรับ ภาระทางอารมณ์ของตัวเองให้มัน toxic หรืออะไรทั้งสิ้นคุณไม่เป็นแล้วคุณมี The Sun กับ ไพ่ พระสังฆราชนะคะ ขึ้นมาเนี่ย The Hierophant เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคุณมั่นคงในตัวคุณเอง คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความรักน่าจะแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะคะ แบบรักแบบมีเหตุมีผลของคุณนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอให้ชาวมีนและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข โชคดีในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาต้องการสำเร็จสำเร็จนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ